สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มาต่อกันที่ของเล่นที่เป็นสีเขียวนะคะ รวมสัตว์ที่เป็นสีเขียวทั้งหมดเลยที่เรามีนะ เฮ้เฮ้ ว้าว วู้ฮู้ นี่เรามาดูตัวแรกกันดีกว่า ตัวแรกเราก็เป็นน้องช้างดีกว่าเนาะนี่น้องช้างสีเขียวน่ารักมากเลย เดี๋ยวเราจะเปิดให้ดูกันนะคะ เปิดเลยนี่ เป็นร้องเหมือนช้างจริงๆเลยอ่ะ ลองให้เดินลองให้เขาเดิน <laughs> น่ารักมาก <laughs> ตัวต่อไปก็เป็นน้องหมา นี่จริงๆน้องหมาตัวนี้เป็นสีขาวนะแต่เราเอามาพ่นให้มันเป็นสีเขียวจะได้มีสีสันเนาะ นี่ เราก็แค่ยกหางขึ้น ว้ายน่ารักมากเลย นี่ตัวต่อมา เป็นพี่กบของเรา พี่กบน่ารักมาก กบ เปิดเดี๋ยวเปิดให้ดู จะเป็นหมุนเป็นวงกลมเนี่ย พี่กบอ่ะจับยากหน่อย ติดขาเขานี่เห็นไหม นี่เหมือนว่ายน้ำจริงๆเลยเห็นไหม แล้วสองตัวสุดท้ายของเราก็คือพี่ควาย พี่ควายนะคะ นี่เป็นพี่ควาย แล้วก็อีกตัวหนึ่งคือพี่วัว ก็เคยเห็นกันแล้วเนาะ ทั้งสองตัวนี้ เราก็ขอตัวไปก่อนนะ บ๊ายบายค่ะ